สวัสดีตอนเช้าครับ กาแฟครับผม อากาศดีแต่เช้าวันนี้ หลังจากที่กินกาแฟเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อยากจะออกมา เดินชมวิวสักนิดนึง ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำเล็กๆแห่งหนึ่งเป็นที่ หาอยู่หากินของชาวบ้านแถบนี้แหละครับผม ซึ่งหมู่บ้านมันอยู่ฝั่งนู้น นี่คือ ที่พักของเราเมื่อคืนนะครับผมอเญาะศิลป์ ก็นอนได้อยู่ เช้านี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 964 ออกปฏิบัติงานพื้นที่ในภาคเหนือนะครับผม ซึ่งการออกไปครั้งนั้น เป็นการออกไปตั้งส่วนแยกใหม่ก็คือส่วนแยกที่ 19 ในพื้นที่ จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงราย ภารกิจที่ของเราไปในครั้งนั้นก็คือ การผลักดันชนกลุ่มน้อยแล้วก็สถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดนครับผม ในปลายปี 30 เนาะหลังจากที่ผมกลับ ไปจากช่องบกนะครับ กำลังพลอีกส่วนหนึ่งที่ ไปช่วยราชการที่ส่วนแยกที่ 18 ก็คือที่ร่มเกล้า ต้นปี 31 ก็กลับมากองร้อย เหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนละครับผม เวลากลับก็ กลับไม่ครบ ส่วนหนึ่งก็บาดเจ็บกลับมาแล้วก็มีเสียชีวิตด้วย ซึ่งการกลับมาจากการช่วยราชการตามกองร้อยต่างๆของกำลังพลกองร้อยผมเนี่ยก็ เมื่อกลับมาที่ค่ายก็ทำให้กองร้อยผมมีสภาพความพร้อมรบกำลังพลค่อนข้างเยอะถึงแม้จะไม่เต็มอัตราแต่ก็ พร้อมที่จะขึ้นทำงาน แล้วในปีพ.ศ. 2532 พวกเราก็ได้รับคำสั่งให้เตรียมตัวขึ้น ปฏิบัติงาน การที่เราจะได้ขึ้นปฏิบัติงานแต่ละครั้งอะเนาะซึ่งมันก็เป็นปกติของเราแหละก็คือเราต้องฝึกทบทวนยุทธวิธีต่างๆ การฝึกเข้าตีด้วยกระสุนจริงอะไรแบบเนี้ย คือเราออกทำงานทุกครั้งอะทุกพื้นที่อะ เราก็ต้องฝึกการเข้าตีด้วยกระสุนจริงอย่างเงี้ยตลอดอะ พอถึงเดือนเมษาปี 32 เราก็ออกเดินทางกันแล้ว พวกเราก็ออกมารวมพลกันอยู่บริเวณ หน้าเสียงทางสายซึ่งมันเป็นเสาธงเป็นสนาม ฟุตบอลเพื่อรอรับการตรวจสภาพพร้อมรบ แล้วก็ทำพิธี มีพระมาพรมน้ำมนต์อะไรเงี้ย พวกเราก็เดินกันเป็นแถวออกมาแล้วก็แยกย้ายกันไปขึ้นรถ รถก็ไม่ใช่รถทหารนะ <laughs> เป็นรถบัสสีส้มรถพัดลมอ่ะที่เขาเหมามาเป็นรถ ประจำทาง สายชลบุรีสายระยองอะไรแบบนี้แหละ จำได้ว่าตอนนั้นเราก็ออกมา ประมาณบ่ายๆรถขบวนรถนี่เป็นแถวยาวเหยียดเลยเราวิ่งออกมาผ่านหน้าค่าย หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันทั้งคืนมาสว่างที่ เข้าเขตเชียงใหม่ก็สว่างแล้วเห็น สภาพ บ้านเรือนของ คนเหนือ เราคนอีสานเนาะเราขึ้นภาคเหนือเราก็เรียกคนเหนือ <laughs> ซึ่งการไปครั้งแรกขึ้นเหนือครั้งแรกของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะ เพราะว่า สภาพบ้านเมืองเขามันก็แปลกหูแปลกตาสภาพอากาศเขาก็เรารู้สึกว่ามันดีอ่ะ เช้ากันมามันจะมีขนาดเป็นหน้าร้อนเนี่ยมันยังมีหมอกหน่อยๆแต่เราไม่รู้สึกว่าร้อนอ่ะเรารู้สึกว่าอากาศมันดีกว่าบ้านเรา พอมองเห็นทางเนาะก็ <laughs> พากันชะเง้อชะแงดู พอประมาณสักเกือบเที่ยงมั้งเราก็เดินทางไปถึง รอ 7,200 ค่ายนี้เขาอยู่ที่อำเภอเชียงดาวอ่ะผมมั่นใจว่าผมจำได้ ซึ่งช่วงนั้นที่ค่ายเขารู้สึกว่าเขาจะมีงานกิจกรรมกีฬาสีหรือว่ากีฬาอะไรสักอย่างของเขานี่แหละก็มีการแข่งขัน ประเภทกีฬาแล้วก็ มีชกมวยด้วย พอกลางคืนเนี่ยพวกผมก็ เขาจัดการต้อนรับดีเนาะก็ให้พัก โรงนอนของเขาอ่ะ แต่พวกเรานี่นอนชั้นล่างแล้วก็ปูผ้ายางนอนกันเหมือนเดิมแหละแต่ก็เราก็ถือว่าดีอยู่ พอกลางคืนเขามีงานมีอะไรแล้วก็เดินออกไปเที่ยวดูแต่ว่ามันไม่ใช่งานอยู่ข้างนอกนะเป็นงานในค่ายเขานั่นแหละ เราก็เดินออกไป ดูเขาชกมวยดูเขากิจกรรมของเขาแหละ ซึ่งการไปเราก็ต้องอาวุธของใครของมันเนาะอาวุธประจำกายของใครของมันก็แบกกันไป ใครถือ RPG ก็ต้องแบก <laughs> เพื่อนไม่รับฝาก <laughs> มีแต่คนอยากออกไปดูออกไปเที่ยวเล่น เรานอนอยู่ตรงนั้นคืนหนึ่ง ตอนเช้าก็มีนายทหาร ชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพภาค 3เนี่ยเขาก็มาให้โอวาท มาอวยพรอะไรประมาณนั้นนะ พอสายๆหน่อยเขาก็เอารถ GMC มา บรรทุกเราไปส่งตามเป้าหมายต่างๆซึ่งตอนนั้น ส่วนสายที่ผมไปเนี่ยแยกออกมาทางเชียงใหม่เนาะแต่จะมีอีกสายหนึ่ง4 หรือ 5 กองร้อยเขาขึ้นไปทางเชียงรายเลย ขึ้นไปทางหินแตกนู่นแหละ รู้สึกว่าเขาจะไปส่งแถว เลยเมืองฝางไปหน่อยนึง แล้วก็ตัดขึ้นไปที่ดอยปู่หมื่นแล้วเขาก็ไป ส่งพวกผมไว้ที่ดอยปู่หมื่นนั่นแหละ ถึงตอนนั้นมันก็เย็นแล้ว พวกผมก็พากันเดินเดินขึ้นไปอีก เดินขึ้นไปเขาขึ้นไปบนดอยนั่นแหละแล้วก็ไปพักอยู่ตรงนั้น ยังขึ้นได้ไม่เท่าไหร่เลยมันค่ำมืดก่อน ก็พากันไปพักอยู่ตรงนั้น รู้สึกจะมี ชุดปฏิบัติการพิเศษฮันเล่ของเราไปด้วยซึ่งเป็นชปพิเศษของค่ายเราเนาะของค่ายปัก แล้วพอกลางคืนฮันเล่เขาก็จับพวกว้าได้2 หรือ 3 คนเนี่ยยึดอาวุธปืนได้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าเขาส่งต่อกันยังไงพอเช้ามาหลังจากที่เราหุงหาอาหารกันเรียบร้อยเนาะเราก็ หุงตอนเช้าอ่ะแล้วก็เราก็เผื่อเที่ยงไว้ด้วย เราก็ออกเดินทางกันแบบ แถวนี้ยาวเหยียดไปตามสันดอยเลย แล้วก็พากันเดินไปเรื่อยๆไต่ระดับขึ้นไปตาม สันเขาสันดอยไปอย่างนั้นแหละ ขึ้นไปทั้งวัน แต่ว่ามันก็มีกำลังพลส่วนหนึ่งเนาะที่บาดเจ็บมาจากร่มเกล้ามันแบบเหมือนมันเรื้อรังอ่ะ รักษามันไม่หายสักที ก็เดินไปแบบทรมานไปอะไรงั้นแหละบางคนก็ <laughs> เอตโลส่งเสียงดัง <laughs> ก็น่าเห็นใจเขาอยู่นะ วันนั้นเราก็พากันเดินกันทั้งวันละจนเย็น ในที่สุดเราก็เข้าไปใกล้ จุดหมายแรกของเราก็คือ ฐานทหารว้า ที่มันตั้งอยู่บนแนวเขตของพรมแดนเลยอะ แต่วันนั้นเราไปมันก็ค่ำแล้วเนาะพอไปถึงเราก็แค่วางกำลังคุมเชิงเขาไว้แล้วก็ส่งตัวแทนไปเจรจากับเขาอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งตอนนั้นจากการที่มองด้วยสายตาเปล่ามันก็เป็นฐานที่แบบสูงชันมาก ซึ่งถ้าเกิดการ ปะทะกันหรือว่าการแย่งชิงกันเนี่ย เสียเปรียบเขาแน่นอน แต่พวกว้าเนี่ยโหเขาเตรียมพร้อมกันน่าดูเลย เพราะว่าฐานเขาทำไว้อย่างดีมากบังเกอร์เขาอย่างแน่นหนา แล้วเขาอยู่บนยอดสุดเลยนะยอดสุดมันก็จะเป็นเล็กๆกันนะมันก็เหลือพื้นที่ไม่มาก บังเกอร์ทำดีมากปืนใหญ่นี่คงจะไม่ได้กินเขาง่ายๆอ่ะ เพราะว่ามันเป็นจุดเล็กแล้วก็ถ้ายิงมันก็จะค่อมไปค่อมมาถึงโดนมันก็จะน่าจะทานได้ เพราะเขา ทำดีมาก แล้วตามคูเลตามอะไรเนี่ยเขาจะมีจุดที่เขาขุดหลุมไว้แล้วเขาก็จะฝัง เอา ถังน้ำอ่ะถังน้ำเขียวใหญ่ๆอ่ะถัง200 ลิตรอ่ะเขาจะใส่ตามจุดตามจุดน้ำนี่เต็มปิดฝาไว้อย่างดี ก็น่าจะอยู่ได้เป็นเดือนนั่นแหละถ้าถูกปิดล้อมนะ ไม่มีทางที่ว่าเขาจะอดน้ำแล้วเขาจะยอมหนีง่ายๆซึ่งต้องยอมรับว่าเขาเตรียมการไว้ดี เขาคงมีประสบการณ์ของเขาอ่ะ ถ้าเราปิดล้อมไว้เนี่ยก็คือเขาจะลงมาไม่ได้แต่เขาลงมาไม่ได้เขาก็มีน้ำกินอยู่ ก็อยู่ได้นานเป็นเดือน พอเช้าวันต่อมาเราก็ต้องคุมเชิงรอผลการเจรจาของ ฝ่ายเรากับฝ่ายเขาอยู่นั่นแหละ จนประมาณเย็นเกือบจะค่ำ เขาถึง ยอมถอนลงไปแล้วก็เขาเอาพวกม้าพวกล่ออะไรเงี้ยเนาะมาเป็นขบวนยาวเหยียดเลยมาขนของเข้าไปอ่ะ จนจะมืดเขาถึงขนหมดเราถึงได้ขึ้นไปบนฐานเขา ซึ่งตอนที่เราขึ้นไปก็ยังมีทหารเขาอยู่บนฐานนั้นอยู่ พอเราขึ้นไปก็เขาก็ขนของขนสัมภาระอะไรของเขาที่เหลือนิดๆหน่อยๆออกไป ซึ่งเราก็สามารถเคลียร์ตรงนั้นได้โดยไม่ต้อง เสียลูกปืนแม้แต่นัดเดียวเนาะ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับเราแหละ เราอยู่บนฐานแรกที่เรายึดได้ตรงนั้นประมาณสัก5 วัน 5 หรือ 6 วันเนี่ยฮอก็มาส่งสปเที่ยวแรก ซึ่งการมาส่งสปของฮอเนี่ยเราก็ต้องทำสนามฮอให้เขาเนาะ เราก็ต้องตัดต้นไม้ตัดอะไรดูทิศทางเขาเข้ามาทางไหนมันต้องโล่งแล้วก็ทิศทางที่เขาออกไปทางไหนอะไรเงี้ยเนาะ เราก็ต้อง ทำให้เขาดีๆหน่อยอะซึ่งการมาส่งสปรอบนี้เนาะเขานอกจากสปแล้วเขายังส่ง เครื่องมือสนับสนุนมาให้ด้วยก็คือเครื่องตรวจทุ่นระเบิด ที่เราใส่หูครอบหูฟังแล้วเราก็มันก็เราใช้ค้นหาแบบเนี้ย มันเป็นกล่องเป็นกล่องเขาใส่มาเป็นกล่องอย่างดีเลย ซึ่ง ก่อนหน้าที่เราจะขึ้นเนาะตอนที่ช่วงฝึกทบทวนน่ะ ทางแผนกสงครามทุ่นระเบิดเขาก็จัดคอร์ส พลทำลายขึ้นมาแล้วก็ กำลังพลจากกองร้อยต่างๆที่ขึ้นเหนือชุดนั้นก็ส่งกำลังพลไปฝึกอบรม ซึ่งก็มีทหารช่างของ ในโคราชนี่แหละ เข้ามาฝึกอบรมการใช้เครื่องตรวจทุ่นระเบิดให้ด้วย ซึ่งการขึ้นภาคเหนือเราก็ได้รับสนับสนุนแบบนี้เหมือนกัน เราได้มาเราก็หือของเล่นใหม่เนาะ <laughs> ก็เอามาลองใช้กันดู แต่เมื่อจะใช้จริงแล้วปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ผลมันยาก ไม่ใช่เครื่องมือมันใช้ยาก แต่มันยากไอ้ตรง เราตรวจไปทางไหนที่มันเจอโลหะอย่างเงี้ยมันก็ดังตีดตีดตีดมันเตือนคือมันเตือนตลอดอะเดิน เราเดินตามโคเลตเราตรวจหาเงี้ยมันเจอฟอยล์บุหรี่มันก็ตีด เจอตะปูเก่ามันก็ตีดอย่างเงี้ยเจอปลอกกระสุนมันก็ตีดอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้มันยากในการใช้งานจริงไง เจออะไรก็ช่างที่เป็นโลหะ มันเตือนเราตลอดอะ ซึ่งการที่เราจะไปจิ้มหาตลอดอย่างนี้มันก็ทำให้เราเสียเวลา เอาง่ายๆไม่ทานกินอะไรอย่างนี้แหละ ผลสุดท้ายเราก็แพ็คเก็บไว้เฉยๆ แล้วพอฮอมาอีกรอบหนึ่งเราก็ส่งคืนให้เขา หลังจากที่เราอยู่ฐานนั้นพักหนึ่งเนาะ เราก็ออกเดินทางกันต่อไป มุ่งหน้าเข้าหาที่หมายใหม่ ส่วนการเดินทางไปสู่ที่หมายต่อไปมันจะเป็นยังไงไว้คลิปหน้าผมจะเล่าต่อนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่กดติดตามให้กำลังใจกันเนาะ ยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ